วันนี้ก็นั่นแหละหลวงปู่ก็ถือโอกาสพูดซะนี้ก็ไม่ได้เป็นไรหรอก มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองท่านมาเยี่ยมมาเยียนเฉยๆมาเยี่ยมมาเยียนวัดเขาทองนพคุณของเรา เฉพาะตัวหลวงปู่นี้เป็นคนเผยแพร่พุทธคำสอนก็ได้บอกเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมือง เรียกว่าศึกษาธิการจังหวัดไปแล้วว่านั่นแหละ การสอนธรรมวินัยทุกวันนี้คือสอนอยู่ระดับ โลกีวิสัยเท่านั้นพระสงฆ์พระเจ้าควรแบ่งออกเป็นสองภาคภาคโลกีวิสัยภาคโลกุตตรภูมิโลกุตตรวิสัยเหล่านี้เป็นต้น ทีนี้หลวงพ่อโลกุตรได้พุทธธรรมกรรมฐานจนวาระสุดท้าย ก็ได้สอนชาวโลกพระพุทธศาสนาของเรานี่แหละ ทั้งฝ่ายโลกีวิสัยทั้งฝ่ายโลกุตตรวิสัย ส่วนมากแล้วเขาพูดกันเรื่องโลกี อยู่ในโทรทัศน์จีปาถะเท่านั้น หลวงปู่ก็พูดเหมือนกันแต่แต่ทีนี้หลวงปู่ก็ยก บทพระกรรมฐานขึ้นอีกให้ถึงโลกุตระ ทีนี้จึงเป็นการที่เพ่งเล็งของคนอื่นอยู่ร่ำไป ทำไมแล้วเนาะพระพุทธเจ้าของเรานั้น ลงตรัสรู้ถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณทำไมจึงจงเกียรติจงชัง ศาสนาพุทธถึงขนาดนั้น มีผู้หวังดีมีความสามารถออกเผยแพร่พุทธคำสอน ถูกต้องที่สุด เขาก็ยังรังเกียจยุคปัจจุบันนี้เขาบอดเกินบอดก็ช่างเขาเถิด เจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองมานั้นทำให้เป็นตัวอย่างแล้วหลวงปู่ทำให้เป็นตัวอย่าง หมายว่าท่านผู้ใดมาก็ต้อนรับขับสู้หลวงปู่ไม่รังเกียจ ทีนี้หนังสือพิมพ์โจมข่าวหนังประคมข่าวก็เป็นเรื่องของเขาสิ เป็นเรื่องของลูกเล็กเด็กแดงเป็นเรื่องของสัตว์โลกนั่น กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็ช่างเขาเถิด เจ้าหน้าที่บ้านเมืองท่านมาเยี่ยมมาเยียนเรียกว่าเป็นจำเลยด้วยกัน ท่านได้รับหนังสือฉบับหนึ่ง เรียกว่าไม่ใช่หนังสือพิมพ์หรอกพร้อมทั้งซีหลอกของหนังสือคัมภีร์นิพพาน วิธีการตรัสรู้สัพพัญญู เรียกว่าทั้งฝ่ายบ้านเมืองเขาก็เป็นห่วงศาสนาท่านก็มาเยี่ยมเยียนเฉยๆ หลวงปู่ก็ให้ข้อคิดข้อหาหลายสิ่งหลายอย่างเรียกว่ามาคุยกัน ธรรมดาเฉยๆไม่ได้มาเพื่อสอบสวนอธิกรณ์อะไรหรอก ทีนี้ก็มีการที่ว่าหลวงปู่สังเกตดูได้พูดไปแล้วขออภัยบางที ยังไม่ได้ทันตั้งก็อาจจะผิดพลาดว่าสำนักนั้นสำนักนี้นะ หลวงปู่ดูแล้วว่าเขาส่งมาจากพิษณุโลก ทางพิษณุโลกนั้นเขารู้ได้อย่างไรว่าหลวงปู่ ไปแต่งหนังสือคัมภีร์นิพพานวิธีการตรัสรู้สัพพัญญูขึ้น ถึงจะมีลูกศิษย์ลูกหามีผู้รู้หลายคนอยู่ก็คงไม่มีใคร ได้รับหนังสือคัมภีร์นิพพานหรอกนอกจากเขาจะซื้อไปนะอาจจะมีด้วยนะ อันเขาซื้อไปแต่ที่ที่แน่ๆนั้น คือว่าวิธีการของเขานั้นรู้จักชื่อ ไอ้ลองอะไรแล้วหลวงปู่ก็ลองไอ้ ทางฝ่ายบ้านเมืองลองไอ้นายอำเภอเหล่านี้เป็นต้น ปลัดอาวุโสเหล่านี้เป็นต้นเขารู้ชื่อได้อย่างไร รู้ชื่อถึงรองเจ้ารองไอ้ผู้ว่าราชการว่าเขารู้ชื่อได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้รู้ข้าราชการเอ่ยจังหวัดหนองบัวลำพูจนทั่วถึงได้อย่างไร เป็นข้อสังเกตอยู่ตรงนี้ก็ช่างเขาเถิด ถึงเขาจะลงไปก็ช่างเขาหลวงปู่ไม่เคยเกลียดไม่เคยโกรธเขา ให้เขาลงไปเลยหลวงปู่ก็ยังบอกว่านั่นแหละ เหมือนพระตีระฆังนะเหมือนพระตีระฆังยามเช้าอยู่บิณฑบาตนะ พวกหมูน้อยมันก็เห่าขึ้นมาสิมันหนวกหูมัน มันเห่ายังไงหมูลงหมูไม่รู้นะ เออ มันก็เห่าเรียกว่ากล้องวัดเลยมันอยากให้พระตีระฆังอยากอยากให้หยุดหยุดตีน่ะ มันหนวกหูมันอ่ะ มันก็เป็นเช่นนั้นแหละนี่แหละคือหมูน้อยเห่าระฆังเข้าไปอีกแล้วหมดนี่ หมวนก่อนหมูน้อยเห่าพญาช้างสาร มันก็เป็นเช่นนี้ล่ะ เขาอดลนทนไม่ได้ท่านทั้งหลายอดทนต่อเสียงสัจธรรมไม่ได้เป็นแน่แท้ ถึงเขาจะใส่ร้ายป้ายสีว่าหลวงพ่อหลวงอุดรเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้แต่เขาก็เขาก็สอบรู้นะ ว่าหลวงพ่อเนี่ยเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนก็รู้สิมันก็รู้ก็รู้กันอยู่เนาะ แล้วเคยเป็นหมอยามาก่อนจีบฐานั้นเขาก็ย่อมรู้สิ อาจจะผิดพลาดบางตอนจะบอกอุปชาอยู่หรอก หลวงพ่อก็ลืมนะ ไม่เป็นงั้นไป สองพันห้าร้อยยี่สิบหกเป็นวันบวชของหลวงพ่อมันอ้าวเป็นงั้นไป คือใบสุทธิของหลวงพ่อหายหนหนึ่งอุปชาก็มาอยู่ ท่านก็ถามว่าหลวงพ่อบวชได้กี่ปีแล้ว แกรู้ได้ไง ผมใบสุทธิมันหายนะเฮ้ยรู้อยู่ หลวงปู่รู้อยู่ว่าตอนนี้บวชเท่าไหร่อุปชาท่านลืมอันนี้ไม่เป็นไรหรอก ท่านลงความจริงหลวงปู่บวชก่อนนั้น อุปชาคือทำใบสุทธิหาย อุปชาท่านก็มาเยี่ยมเยียนอยู่ไม่มีมลทินหรอกเรื่องบวชอ่ะ มีคนเห็นทั้งบ้านทั้งเมือง มีอุปชามีกรรมวาจารย์ยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้ เจ้าคณะจังหวัดท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ไม่เป็นไรเรื่องเหล่านี้นะหลวงปู่พูดฟังเฉยๆก็รู้สิก็มีคนไปสอบอยู่ทางกาฬสินธุ์นั้นนะ ทางสุรินทร์ก็มาสอบทางนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกถึงเขาสอบไปก็ช่างเขาเถิด จะมาโทษหลวงปู่ไม่ได้นะ โทษว่ายุ่งยากเพราะหลวงปู่ไม่ได้ตัวเองเป็นคนทำเวรกรรม หลวงปู่นั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไร เสือกมาว่ายุ่งยากเพราะหลวงปู่คนเดียว มันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย หลวงปู่ยังมองไม่เห็นว่ายุ่งยากเพราะอะไรอันนี้ไม่ใช่ฝ่ายฆราวาสบ้านเมืองนะว่า เป็นฝ่ายพระนี่แหละไม่รู้ว่าคนไหนล่ะยุ่งยากเพราะหลวงปู่หลวงปู่นั่งอยู่เฉยๆเขาก่อเรื่องขึ้นเองเดือดร้อนเองหาว่าเป็นเพราะหลวงปู่อ้าว พวกนี้มันทำยังไงกันแน่เนี่ยก็ช่างเขาเถิด ถึงเขาจะลงขันหรือไม่ลงขันก็เป็นเรื่องของเขาแต่เขาไม่น่าหลวงปู่พูดเลยเฉยเลยไม่เป็นไรหรอก สิ่งเหล่านี้นะนั่นแหละทำไมจึงเรียกว่าเกรงว่าหลวงปู่สาวกจะเกินอย่างนั้นจะเกินอย่างนี้ไม่มี หลวงปู่ไม่เกินถ้าเกินก็คือพระพุทธเจ้าเกินเขา มันก็เท่านั้นเอง หลวงพ่อแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้แสดงธรรมของใครทั้งนั้นเลย นี่เขายังไม่รู้นั่นแหละสัจธรรมที่แท้จริงเห็นไหม ไม่ได้ออกนอกลู่นอกทาง ของแนวทางการปฏิบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วคนอื่นเล่าตอนนี้ เขาสอนเรียกว่าบทพระกรรมฐานมาลงมาเสงมาเมียเมียว่องจากกอกุล เขาก็ยังอยู่ได้ ยังมีคนนับหน้าถือตาเขา นี่แหละถ้าเป็นธรรมโอสถของพระพุทธเจ้าผู้มีนามว่า พระสมณโคดม หรือศาสดาเอกของโลก เขารับไม่ได้มันใจจะขาดตายเขารับไม่ได้ ถ้าเป็นธรรมะปลอมธรรมะเทียมแหมเขาสนุกสนาน หวานคอแรงเลยว่างั้นเถอะถึงขนาดนั้นนะ หลวงปู่ไม่ว่าเขา อันนี้หลวงปู่ไม่ได้โทษเขานะ แม้แต่ญาติพี่น้องของหลวงพ่อเอง เขาก็อยู่ส่วนเขานั่นนะ จะไปโทษชาวบ้านชาวเมืองได้อย่างไร เปรียบเทียบสิแม้แต่ญาติพี่น้องของหลวงพ่อมีมากมายก่ายกอง ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์สักคนไหมก็ไม่ได้สำเร็จ แถมซ้ำไม่หนำก็บวชเลยว่าพรรษาสองพรรษาเท่านั้นแหละอย่างมากอย่างเข่ง มีข้อเปรียบเทียบอยู่ ฉะนั้นผู้ที่บวชในพุทธศาสนานั้น ทำไมจึงกล้าจองกรรมจองเวรกับหลวงพ่อหลวงปู่ดอน อันนี้หลวงปู่ไม่รู้นะ จองกรรมจองเวรก็ช่างเขาหลวงปู่เป็นคนไม่มีเวรมีกรรมแล้ว ให้คงว่าตัวนั้นแหละ ตัวกรรมการกระทำนั้นท่านสิ้นสุดเสียแล้วคือการกระทำที่เป็นบาป เป็นอกุศล ท่านเลิกซะแล้วเป็นอริยสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะนะ ท่านเลิกไปเกลี้ยงแล้วท่านทั้งหลายสิ่งเหล่านี้ชีวิตของหลวงปู่เนี่ย เรียกว่าจะยืนอยู่คู่ฟ้าเมืองไทยเฉยเลย อีกไม่กี่ฟ้าล่าปีหรอกนะไม่เกินร้อยปีหรอกใครๆก็จะไปที่ว่าจุดหมายปลายทางอันเดียวกัน มีความตายเป็นที่สิ้นสุดเหมือนกันเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขา ที่เขาทำลงไปนั้นถ้าให้หลวงปู่สังเกตดูจริงๆนะ ก็มีอยู่ในหนังสือนะ ในหนังสือคัมภีร์นิพพานวิธีการตรัสรู้สัพพัญญู มีอยู่ในนั้นเขารู้จักชื่อของโยมเฉลิมศรีอยู่ในนั้น ทำไมจะไม่รู้มีหนังสืออยู่นะ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย ก็บอกอยู่ในนั้นเอง คนเขียนประโคมข่าวเขาก็พิมพ์เอาตามนั้นเฉยๆ และหนังสืออย่างหลวงก้นมหาสูตรเขาก็ทำซีหลอกใหม่ ไม่ใช่เล่มเดิม นี่มันก็เป็นเช่นนั้นอย่าใช่นะ หลวงปู่บอกแล้วหลวงปู่ยังเอนึก นึกตอนนี้เกิดสังเวชสลดใจต่อการกระทำผู้เขากระทำนั้น สร้างบาปกรรมใช่นะถ้าใครหยิบหนังสืออย่างหลวงก้นมหาสมุทรของหลวงพ่อขึ้นมา ถ้าผู้นั้นหวังในทางที่ไม่ดีระวัง ระวัง เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดาโดยตรงซะด้วยแต่ ทำไมจะไม่กล้าซีหลอกถึงขนาดนั้น หลวงปู่ว่าเขาไม่เข้าใจในข้อธรรมะเป็นแน่แท้ เป่าปีให้ควายฟังก็อย่างว่าเขาไม่เข้าใจเชียวหรือ หลวงพ่อโลกอุดรรับโดยตรง หลวงปู่นี้เป็นควาย สมัยคุณปฏิบัตินะหรือเป็นฆราวาสก็ดี อย่าว่าแต่เป็นควายเลยเป็นหมาสี่ขายังยังไม่สู้หลวงปู่นะหลวงปู่โง่ถึงขนาดนั้นนะ แต่หลวงปู่ไม่ได้ไปโทษใคร ไม่ได้เคยไปดูหมิ่นดูแคลนพระสงฆ์องค์เจ้า หลวงปู่ก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆของหลวงปู่ การปฏิบัติของหลวงปู่นั้นไม่ได้ไปกระทบกระแทกใคร เมื่อถึงตอนนี้แล้วเป็นวาทะปกป้องพุทธศาสนาเท่านั้นเขาไม่เข้าใจ